วันนี้ก็ พระบาลีที่อัญเชิญมา เป็นพุทธศาสนสุภาษิต3ภาษาที่เราจะสนทนากันก็คือ วาจานุ รักขี มนสาสุสังวุโต กายเยนะจะ อกุสลังนะกยิลา เอเตตะโย กัมมะปะเยวิโสทะเย อาราธเยมันตัง อิสิปะเวทิตัง นะอันนี้เป็นพระบาลีนะ พระบาลี บางวันก็มี2บรรทัดบางวันก็มี4บรรทัดแต่มีค่าเท่ากันคือ1คาถานะโยมนะ แต่อันนี้เป็นรูปคาถา เป็นรูปคาถาที่อินทวงศ์นะเป็น ถ้าเป็น2บรรทัด แล้วมีวรรคซ้ายขวานั้นก็เป็นเขาเรียกว่าปัทยาวัตร ถ้าว่าเป็น4บรรทัดแบบนี้เขาเรียกว่าอินทวงศ์นะ อินทวงศ์อินทวิเชียร นะวันนี้ก็เป็นอินทวงศ์นะ เป็นภาษาไทยก็บอกว่าพึงระวังวาจาพึงระวังพึงสำรวมใจ ไม่พึงทำบาปทางกาย พึงชำระ ทางกรรมทั้งสามนี้ ให้หมดจด เมื่อทำได้เช่นนี้ เขาพึงพบทางที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายแสดงไว้นะ อันนี้เป็น วันนี้เป็นการพูดถึง การสำรวม กาย การสำรวมวาจาสำรวมใจและก็ การ ไม่ทำบาปทางกายนะ เราจะเห็นว่า พระพุทธเจ้านั้น ตรัสถึงกายกับวาจาให้สำรวม และตรัสถึงกายไม่ให้กระทำ ใน เรื่องกรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสามทางนะโยมนะ เรื่องกรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสามทางก็คือทางกาย ทางวาจาทางใจ กายกรรม กรรมเกิดขึ้นทางกาย วจีกรรมกรรมเกิดขึ้นทางวาจาและมโนกรรม กรรมเกิดขึ้นทางใจนะ ในวาจากับใจนั้น ใช้คำว่า ระวังนะระวังหรือสำรวม นะสังวุโต ใช้คำนี้เพราะว่าเราจะพูดอะไรต่างๆเนี่ย ก่อนพูดเราเป็นนายคำพูดพอพูดไปแล้วคำพูดเป็นนายเราฉะนั้นเราต้องสำรวมระวัง ใจเมื่อจะคิด ต้องควบคุมให้ดีคำว่าควบคุมก็คือการสำรวมระวัง ฉะนั้นสองอย่างแล้ววาจากับใจเนี่ย ใช้คำพระพุทธองค์จึงใช้คำว่าสำรวมระวัง ไม่ให้กายไม่ให้วาจากับใจเนี่ย มันไป ฝักใฝ่ความชั่ว นะหรือ ระมัดระวัง ไม่ให้ ชำระ กรรมที่มันจะเกิดขึ้นทาง วาจากับทางใจเนี่ย มันต้อง ระมัดระวัง ใช้คำว่าระมัดระวัง ส่วนทางกายเนี่ย พระพุทธองค์ใช้คำว่า ไม่พึงกระทำบาปทางกาย นะ ไม่ได้ว่าสำรวมกายนะ ไม่พึงกระทำเลยคือกายเนี่ยมัน ใช้ มือบ้างใช้ เท้าบ้าง ลงการกระทำนะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่าไม่ควรกระทำไม่พึงกระทำ บาปทางกาย ส่วนวาจากับใจนั้นให้สำรวม ส่วนกายเนี่ยไม่ให้กระทำ อันนี้ต้องให้โยมให้เข้าใจอย่างนี้นะพระพุทธศาสนสุภาษิตอันนี้เนี่ยเป็นพุทธศาสนสุภาษิตที่ เตือนให้พวกเราระมัดระวัง ไม่ให้บาปเกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจ กายกับ วาจากับใจเนี่ยให้สำรวมระวัง ส่วนกายเนี่ยไม่ให้กระทำ นะโยมนะ ทีนี้บาปนั้นบาปอกุศลต่างๆเนี่ยโยมก็รู้กันอยู่แล้วอาตมาก็พูดบ่อยนะ การทำบาปเนี่ยก็คือทำชั่ว กายทุจริต กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต นะ ก็คืออกุศลกรรมบท10นั่นแหละนะโยมนะ อกุศลกรรมบท10ทางกาย3ทางวาจา4ทางมโนทางใจ3ในวันต่อๆไปก็ จะขยายให้มากขึ้นแต่ตอนนี้ขยายไม่ไหวแล้วเพราะว่าเวลาก็ คุยกัน มากเลยเนิ่นช้าไปตอนนี้ก็54 นาทีก็ไปแล้วนะ55 นาทีก็ไปแล้วนะฉะนั้น ในบทต่อไปว่าเมื่อทำได้เช่นนี้ เขาพึงพบทางที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายแสดงไว้ ทางอะไรที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ก็คือทางแห่งพระนิพพาน นะ เมื่อสำรวมกายสำรวมวาจาเมื่อสำรวม วาจาสำรวมใจและไม่ทำบาปด้วยกายเนี่ย เราก็จะพบทาง แห่งพระนิพพาน ทางพระนิพพานเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะโยมนะ ทางพระนิพพานทางพระนิพพานคืออะไรก็คือมรรคแปด เนี่ยมรรคก็คือทาง มรรคา ก็แปลว่าหนทาง มรรคแปด มรรคแปดก็มีอะไรบ้างก็มีสัมมาทิฏฐิ จะพบหนทางนี้ บางคนก็บอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือนะ มรรคแปดกับการสำรวมวาจาสำรวมใจ และไม่ทำบาปทางกายเนี่ย ก็ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยโยมนะ เมื่อมรรคแปดย่อลงไปเป็นสามนี่ก็คือศีลสมาธิปัญญา นะเป็นไตรสิกขา เนี่ยเป็นความเชื่อมโยงเป็นเห็นอย่างละเอียดเลยนะ เมื่อ เราเห็นมรรคแปดไตรสิกขา ปรากฏว่า ถ้าย่นลงไปก็เหลือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทเป็นหนทาง แห่งความพ้นทุกข์เป็นหนทางความไม่ตาย นะอันนี้เป็นหลักเป็นหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเข้าไว้ทุกๆพระองค์นะพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เมื่อไม่ว่าสอนอะไรก็ตามก็จะ รวมลงอยู่ที่ทางพ้นทุกข์ก็คือทางแห่งพระนิพพานได้แก่มรรคมีองค์แปดนั่นเอง นะ เนี่ยวันนี้เราก็ ให้ญาติโยมสรุปให้ญาติโยมได้เห็นว่าการ ทำดีทำชั่วนั้น อยู่ที่ วาจากับใจเนี่ยต้องสำรวมระวังอย่าให้ บาปอกุศลมันเกิดขึ้น นะส่วนกายนั้นอย่าไปทำบาปสิ่งชั่วร้ายนะให้ทำแต่สิ่งที่ดีๆนะ อย่างนี้เรียกว่าจะพบทางแห่งความพ้นทุกข์หรือทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะโยมนะ อันนี้ก็เช็ค